ก็ขอสวัสดีทุกท่านวันนี้ในนามของ รองอธิการบดีด้านกิจการพิเศษ มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย แล้วก็ มีส่วนการทำงานอื่นๆ เช่นทำงานที่ศูนย์วิจัยธรรมศึกษา โครงการธรรมศึกษาสำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม วันนี้ก็เลยขอถือโอกาสมา แถลงหรือว่ามาพูดมาจาตลอดถึงมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับงานที่ทำ ในมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ซึ่งเรารู้จักกันดีก็คือมมร โดยเป็นการสรุปการทำงาน รอบที่ 2 ซึ่งทำตั้งแต่เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2568 จนถึงวันที่ 3จนถึงวันที่ 30 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งก็ถือว่าเป็นการรายงานในรอบที่ 2 ของการทำงานในตำแหน่งรองอธิการบดี มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ ทำงานในนามของรองอธิการบดีมมร แต่ว่าก็จะเป็นภารกิจอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจด้านวิชาการด้านประกันคุณภาพ แล้วก็ล่าสุดมาเป็นในส่วนของการวิจัย ทั้งนี้ในรอบนี้ก็รายงานในฐานะเป็นรองอธิการบดีเช่นเดียวกัน แต่ว่าได้รับคำสั่งจากท่านอธิการบดีให้อยู่ในภารกิจอื่น ก็คือเป็นภารกิจด้าน กิจการพิเศษ มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ฉะนั้นการทำงานในรอบนี้ก็จะยังมีกลิ่นอายของงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการประกันคุณภาพ แล้วก็งาน ในเกี่ยวข้องกับเรื่องการวิจัยไปด้วย แต่ทั้งนี้ ถือว่ายังอยู่ในบริบทของในช่วงนี้ แล้วก็ในช่วงการรายงานนี้ก็อยู่ในบริบทของรองอธิการบดีด้านกิจการพิเศษ มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย สำหรับงานที่ทำในรอบนี้ก็จะประกอบไปด้วยในการรายงานการปฏิบัติงานในรอบที่ 2 ซึ่งจะเป็นการรายงานตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2568 นี้ ถือว่าเป็นเรื่องของการทำงานในภารกิจพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมหรือโครงการหรืองานต่างๆ ที่ท่านอธิการบดีมอบหมาย ทั้งการทำในตำแหน่งโดยตรงตามพรบและก็การทำงานในส่วนที่รับมอบหมายร่วมกับหน่วยงานภายนอกและก็หน่วยงานภายใน พร้อมทั้งที่สำคัญมากอีกงานหนึ่งก็คืองานประกันคุณภาพ ในระดับหลักสูตรระดับคณะวิทยาเขตวิทยาลัยตลอดถึงระดับสถาบัน ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกับ ส่วนงานที่ดูแลก็คือ ไม่ว่าจะเป็นคณะวิทยาเขตวิทยาลัยตลอดถึงกองพัฒนาคุณภาพ ก็คืองานประกันคุณภาพการศึกษา ซึ่งในรอบนี้ก็ยังถือว่าขับเคลื่อนในปีการศึกษา 2567 อยู่ สำหรับรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบที่ 2 ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2568 ที่ กองบริหารทรัพยากรบุคคลได้มีเอกสารบันทึกข้อความให้รายงานในเรื่องของการปฏิบัติงานในรอบที่ 2 นี้ ในภาพรวมการปฏิบัติงานตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงเดือนกันยายนปี 2568 นี้ก็สรุปได้ดังนี้ในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 สำหรับภารกิจพิเศษทำในจำนวน 34 ครั้งคิดเป็น 79% ส่วนงานการประกันคุณภาพการศึกษาก็ทำ2ครั้งแล้วก็คิดเป็น 4% ส่วนงานที่รับมอบหมายคิดเป็น7ครั้งแล้วก็ 17% เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2568 ภารกิจพิเศษ 38 ครั้งคิดเป็น 64% งานประกันคุณภาพการศึกษาคิดเป็น 5 ครั้ง 8% งานที่รับมอบหมาย 16 ครั้ง 28% เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2568 36 ครั้งในนามภารกิจพิเศษคิดเป็น 59% งานประกันคุณภาพการศึกษา 2 ครั้ง 3% งานที่รับมอบหมาย จำนวน 13 ครั้งคิดเป็น 38% ส่วนเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 ภารกิจพิเศษคิดเป็น 24 ครั้ง 50% งานประกันคุณภาพการศึกษาก็ 9 ครั้ง 18% งานที่รับมอบหมาย 15 ครั้งคิดเป็น 32% ในเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2568 ภารกิจพิเศษจำนวน 32 ครั้งคิดเป็น 56% งานประกันคุณภาพการศึกษาคิดเป็น2ครั้ง 3% แล้วก็งานที่รับมอบหมาย 23 ครั้งคิดเป็น 41% ในส่วนเดือนกันยายน ในปี 2568 เนี่ยภารกิจพิเศษคิดเป็น 27% ในจำนวนงาน 10 ครั้งแล้วก็งานประกันคุณภาพการศึกษา 9% ในจำนวนงาน 3 ครั้งแล้วก็ในงานที่รับมอบหมาย 64% ในจำนวนงาน 23 ครั้งนี่คือ กรอบงาน ผลการปฏิบัติงานในรอบที่ 2 ตั้งแต่เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 โดยคิดในส่วนของ 3 ภารกิจก็คือภารกิจพิเศษงานประกันคุณภาพการศึกษาและก็งานที่รับมอบหมาย นับกันตั้งแต่เดือนเมษายนก็ถ้ามองจากกรอบงานแล้วก็ กรอบในเชิงคำว่างานก็คือจำนวนชิ้นงานที่เข้าร่วมพร้อมทั้ง จำนวนเปอร์เซ็นต์ที่คิดเป็นร้อยละร้อยในแต่ละเดือนอันนี้ก็คือในส่วนของทั้ง3ภารกิจดังกล่าว แน่นอนในส่วนของตั้งแต่เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 จนถึงเดือนกันยายนนี้เราถ้ามองในเชิงรายละเอียดเราจะเห็น เชิงปริมาณแล้วก็มองในส่วนของจำนวนครั้งแล้วก็เชิงปริมาณมองในเชิงร้อยละของแต่ละเดือน เราจะเห็นภาพเลยว่าถ้าเราจะมาดูรายละเอียดหน่อยว่าแต่ละเดือนนั้นถ้ามองในเชิงพัฒนาการมองในเชิงทิศทางงานมันก็จะเป็นลักษณะดังกล่าวดังต่อไปนี้ในเดือนเมษายนนี้งานทั้งหมดที่ดำเนินการ 43 ครั้งในเดือนนี้โดยส่วนใหญ่เป็นภารกิจพิเศษ ก็คือ มีจำนวนมากถึง 34 ครั้งคิดเป็น 79% ของงานทั้งหมดเลย ส่วนงานประกันก็จะเป็นรองลงมาแล้วก็งานที่รับมอบหมายแสดงให้เห็นว่าในเดือนเมษายนเนี้ย มางานโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานภารกิจพิเศษส่วนเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 ก็ จำนวนงานทั้งหมดคิดเป็นนะครับ คิดเป็น 59 ครั้ง โดยยังเป็นภารกิจพิเศษเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ มีจำนวนมากถึง 38 ครั้งคิดเป็น 64% ส่วนงานประกันกับงานที่รับมอบหมายก็ยัง เป็นอันดับรองลงมาฉะนั้นในเดือนเมษายนกับเดือนพฤษภาคมเนี่ยถ้าเรามองในเชิงงาน 3 ส่วนงานประกันงานที่รับมอบหมายแล้วก็งานภารกิจพิเศษเนี่ย ทั้ง 2 เดือนนะงานภารกิจพิเศษถือว่าเป็นงานที่เป็นงานส่วนใหญ่ คิดเป็น 64% ในส่วนเดือนพฤษภาในส่วนเดือนเมษาก็เป็น79%ก็ถือว่ามากอยู่ ส่วนในเดือนถัดมาก็คือเดือน ส่วนในเดือนถัดมาก็คือเดือนอะไรครับก็คือเดือนมิถุนายนเดือนมิถุนายนเนี้ยจำนวนงานทั้งหมด51 ครั้งคิดเป็น ทั้งหมดเลย51 ครั้งเฉพาะภารกิจพิเศษก็มีถึง36 ครั้งคิดเป็น59%ส่วนงานประกันกับงานที่รับมอบหมายก็ เป็นลำดับรองลงมาเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 จำนวนงานทั้งหมด48 ครั้ง ในสัดส่วนงานพิเศษเนี่ยก็ยังอยู่ในส่วนที่มากอยู่ก็คือ ร้อยละ50ก็คือ 50% นั่นแหละในงานทั้งหมดจากจำนวนงานทั้งหมด48 ครั้งแต่ว่าในส่วนภารกิจพิเศษนั้นก็อยู่ที่24 ครั้งงานประกันกับงานภารกิจที่รับมอบหมายก็ยังเป็นอันดับรองลงมา ถ้าเราเทียบเคียงจากเดือนเมษากับเดือนพฤษภาแล้วก็ไล่มาจนถึงเดือนมิถุนายนและกรกฎาเนี่ยใน4 เดือนเนี่ยเราจะเห็นภาพเลยว่าภารกิจพิเศษก็ยังมีจำนวนร้อยละแล้วก็มีจำนวนครั้งมากอยู่อันดับแรกๆของ3งานหรือ3ภารกิจเลยเราจะเห็นภาพเลยว่าร้อยละกับจำนวนครั้งของภารกิจพิเศษนั้นถือว่าใน4 เดือนนี้ถือว่าเป็นการตอบโจทย์งานของรองอธิการบดีด้านภารกิจพิเศษเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าถ้าดูจำนวนครั้งกับดูร้อยละแล้วภารกิจพิเศษก็ยังถือว่าอยู่ในอันดับแรกของงานทั้งหมด ส่วนเดือนสิงหากับเดือนกันยายนมีลักษณะดังนี้ เดือนสิงหาคมเนี่ย มีงานทั้งหมด 57 ครั้งคิดเป็น 56% จากโดยเฉพาะในส่วนของภารกิจพิเศษ ซึ่งมีจำนวนครั้ง 32 ครั้ง ส่วนงานประกันกับงานที่รับมอบหมายก็ยังตามมา ส่วนเดือนกันยายนก็มีจำนวนทั้งหมด 36 ครั้ง ซึ่ง จำนวนที่รับ ในเดือนกันยายนนี้ ท่านจะมองย้อนหลังไปอีกย้อนหลังจากเดือนเมษาเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยเราจะเห็นภาพเลยว่าภารกิจพิเศษนั้นจะถือว่าเป็นภารกิจที่เป็นอันดับแรกแล้วก็มีเชิงจำนวนแล้วก็เชิงร้อยละเนี่ยมากกว่า ทั้ง มากกว่างานประกันกับงาน ที่รับมอบหมาย แต่ว่าในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งมีการดำเนินการทั้งหมด 36 ครั้งเนี่ย เห็นภาพเลยว่างานที่รับมอบหมายเนี่ย เป็นงานที่มาอันดับแรก ซึ่งมีจำนวนถึง 23 ครั้งคิดเป็น 64% ส่วนภารกิจพิเศษก็มี 27% จาก 10 ครั้ง แล้วก็งานประกัน 3 ครั้ง 9% ฉะนั้นถ้าเรามองแบบนี้เราจะเห็นภาพเลยครับว่าเดือน ในส่วนของเดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยก็คือ 5 เดือนเนี่ย5 เดือนแรกของปีพ.ศ. 2568 เนี่ยเห็นภาพเลยครับว่าภารกิจพิเศษนั้นถือว่าเป็น งานที่มาอันดับแรกทั้งหมดแล้วก็มีเชิงปริมาณกับเชิงร้อยละเนี่ยเป็นอันดับแรกเป็นอันดับต้น ส่วนงานประกันกับงาน มอบหมายก็ถือว่าเป็นงานรองลงมา แต่ว่าก็ยังถือว่าทั้ง 5 เดือนที่ผ่านมาในงานประกันถือว่าเป็นอันดับที่ 3 ส่วนงานที่รับมอบหมายเป็นอันดับที่ 2 แต่ในเดือนกันยายนนี้จะ ไม่เหมือนกับ 5 เดือนที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่เมษาจนถึงเดือนสิงหาก็คือว่างานที่รับมอบหมายซึ่งเป็นอันดับ 2 ใน 5 เดือนที่ผ่านมาในรอบ 5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมาเป็นอันดับแรกนะครับเป็นอันดับที่ 1 แต่ว่าภารกิจพิเศษก็ยัง ลดลงมาอยู่ที่อันดับที่ 2 ส่วนงานประกันคุณภาพการศึกษายังอยู่ที่อันดับ 2 หรืออันดับ 3 แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอันดับ 3 ฉะนั้นเราจะเห็นภาพเลยครับว่าการทำงาน 5 เดือนที่ผ่านมา แล้วก็รวมถึงเดือนกันยายนเป็น 6 เดือนเนี้ย ในนามของรองอธิการบดีด้านกิจการพิเศษเนี่ยถ้ามองในเชิงการทำงานการขับเคลื่อนงาน ก็ถือว่าเป็นไปตามกรอบ เป็นไปตามคำสั่งของมหาวิทยาลัยที่ท่านอธิการบดีได้กรุณา มอบหมายให้มีจำนวนอยู่ราวๆว่า 3 ข้อก็คือภารกิจพิเศษ แล้วงานที่รับมอบหมายพร้อมทั้งในส่วนการประกันคุณภาพ ทั้ง 3 ประเด็นนี้ทั้ง 3 ข้อนี้ในตามคำสั่งท่านอธิการบดีเนี่ย ก็เห็นภาพเลยครับว่าการขับเคลื่อนงานในเชิงร้อยละ การขับเคลื่อนงานในเชิงจำนวนครั้ง ถือว่าเป็นไปตามกรอบนั้น ฉะนั้น ในส่วนหลังจากเดือนกันยายนเป็นต้นไปก็คือหมายความว่าหลังจากกันยาแล้วก็จะเป็นเดือนตุลาเนี่ยซึ่งเป็นปีงบประมาณ 2569 หรือปีงบประมาณ 2569 เนี้ยก็จะมีกรอบงานใหม่แล้วก็จะมีการขับเคลื่อนงานอีก ในอีกแบบหนึ่งซึ่งก็จะมีการรายงานเป็นระยะเช่นเดียวกัน แน่นอนครับหลังจากเราดูจำนวนครั้งเราดูจำนวนการขับเคลื่อนงานนะครับจะเห็นภาพแล้ว6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยในนามรองอธิการบดีมมรเนี่ยในด้านภารกิจพิเศษเนี่ยถ้าเราดูจากจำนวนงานดูจากการขับเคลื่อนงานแล้วก็ดูจากร้อยละก็ถือว่า ไม่มีอะไรที่ไม่น่าพึงพอใจก็คือเป็นการทำงานที่ขับเคลื่อน ยังมีทิศทางเป็นการทำงานที่เป็นไปตามคำสั่งท่านอธิการบดีในนามมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าการทำงานในจำนวน3ข้อนั้นดังกล่าวตามคำสั่งมหาวิทยาลัยนั้นก็ถ้าดูจากย้อนหลังไป6เดือนก็ถือว่าเป็นไปตามนั้น ฉะนั้นถ้าเราดูจากตรงนี้เราก็จะเห็นภาพเลยครับว่าตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายนปีพุทธศักราช2568เนี่ยเราจะเห็นภาพเลยครับว่าภารกิจในนามรองอธิการบดีด้านภารกิจพิเศษเนี่ยนะครับ มีจำนวนมากในทุกเดือนนะครับ โดยคิดเป็นค่าเฉลี่ยก็คือจะอยู่ราวๆว่า 50-79% ของแต่ละเดือนก็คือ ในส่วนของ6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแน่นอนครับภารกิจพิเศษถือว่าเป็นงานที่เรามาอันดับแรก แล้วก็ดูในเชิงจำนวนครั้งในการขับเคลื่อนงานแล้วก็ดูเชิง ร้อยละแล้ว มีไม่ต่ำกว่า50% ขึ้นมาเลยจนถึงสูงสุดอยู่ที่ 79% ในทุกเดือนคงจะเว้นแค่เดือนเดียวก็คือเดือนกันยายนที่มีสัดส่วนของงานที่รับมอบหมายนั้นมีจำนวนมากที่สุดเป็นอันดับแรก ส่วนภารกิจพิเศษก็ยังตามมาอย่างไม่ห่างอันนี้ก็ถือว่าไม่ผิดปกติอะไรเราจะดูได้จากตรงนี้ ส่วนงานที่เป็นงานลังท้ายที่ขับเคลื่อนมาในนามตามคำสั่งนั้นก็จะเป็นงานประกันคุณภาพการศึกษาซึ่งมี จำนวนครั้ง ค่อนข้างน้อยก็คืออยู่ระหว่างที่ 3-18% ในการจัดสัดส่วนงานในแต่ละเดือนถ้าเราดูจากตรงนี้ในการคอมแพร์ผ่านการทำงานใน6เดือนที่ผ่านมา ส่วน ใน การดำเนินการในครั้งนี้ถ้าสรุปแล้วก็คือว่าข้อมูลการดำเนินงานในนามรองอธิการบดีด้านภารกิจพิเศษของมมรในครั้งนี้ จึงเห็นได้ชัดว่าเป็นการ มุ่งเป็นการทำงานที่เป็นไปตามกรอบคำสั่งเป็นไปตามกรอบการทำงานอย่างมีนัยยะสำคัญโดยเฉพาะเราจะเห็นภาพของการทำงานที่เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลแน่นอนเราอาจจะไม่ได้นำสิ่งที่เป็นเรียกว่าผลลัพธ์ หรือเอาคำที่มาวางไว้ตรงๆให้เราเห็นในตอนนี้แต่ว่าเราจะเห็นภาพผ่านคำว่าเชิงจำนวนครั้งในการขับเคลื่อนงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆภายในมหาวิทยาลัย ร่วมกับบุคลากรมหาวิทยาลัย พร้อมทั้งหน่วยงานภายนอกที่ได้ให้ความร่วมมือได้เห็นคุณค่าของการขับเคลื่อนงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเช่น ยกตัวอย่างมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นหรือมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี และมหาวิทยาลัยอื่น ๆ ด้วยที่เห็นคุณค่าแล้วก็ได้กรุณาติดต่อประสานงานทำงานร่วมกันอย่างนี้เป็นต้นเลยก็มีหลายสถาบันที่ไม่ได้เอ่ยนาม ฉะนั้นจึงเห็นได้ชัดว่าการทำงานลักษณะดังกล่าวนั้นเป็นไปตามทิศทางเป็นไปตามคำสั่ง เป็นไปตามกรอบภาระงานเป็นอย่างยิ่ง ส่วนตั้งแต่เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 เป็นต้นไปนั้น ก็จะมีการปรับเปลี่ยนภารกิจอีกครั้งหนึ่งหรือว่าปรับเปลี่ยนคำสั่ง ส่วนจะปรับไปอย่างไรนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น เชื่อมั่นว่าการทำงานในลักษณะดังกล่าวนี้ ไม่ว่าจะเป็นในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาพร้อมทั้งต่อไป ในรอบ 6 เดือนข้างหน้า เชื่อมั่นว่าการทำงานของเราการทำงานของในนามรองอธิการบดีนี้จะ เป็นไปเพื่อการพัฒนา โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยมหามกุฏวิทยาลัยเพื่อให้เป็นมหาวิทยาลัยแห่งปัญญาและคุณธรรมเพื่อสังคมไทยและก็สังคมโลกต่อไป ท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบพระคุณขอขอบคุณขอขอบใจทุกท่านที่ ร่วมกันขับเคลื่อนงาน ในนามของรองอธิการบดีด้านภารกิจพิเศษ หรือว่าด้านกิจการพิเศษที่ ไม่ว่าจะการทำงานดังกล่าวนี้ไม่สามารถที่จะสำเร็จลุล่วงไปได้ลำพังเพียงเพราะ ข้าพเจ้าหรืออาตมาภาพผู้เดียวแต่ถึงแม้จะเป็นรองอธิการบดี แต่ก็ไม่สามารถเคลื่อนงานได้ในนามผู้เดียว แต่ก็ต้องเจริญพรและก็ขอขอบพระคุณ ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือว่าเป็นพระคุณเจ้า ท่านผู้บริหารหน่วยงานภายในหน่วยงานภายนอกที่ได้ให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานในภารกิจพิเศษนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าขอเจริญพรและก็ขอขอบพระคุณทุกฝ่ายเป็นอย่างยิ่ง